หุ้นปันผลแบบ Snowball นอกจากจะได้กำไรแบบทบต้นแล้วยังสามารถทำให้พอร์ตเติบโตขึ้นไปได้เรื่อยๆ ข้อดีตรงนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยก็อาจจะทราบกันอยู่แล้ว ซึ่งวันนี้เนี่ยออมก็จะมาพูดถึงอีกด้านหนึ่งนะคะ ของดอกเบี้ยทบต้นแบบ Snowball กันนะคะ ว่าเขาจะมีข้อที่ควรระวังอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ออมแล้วก็อาจารย์ทุกท่านด้วยนะคะ ไปดูเนื้อหากันเลยค่ะ
ก่อนจะไปเข้าเนื้อหานะครับก็ต้องกล่าวขอบคุณทุกคนเลยสำหรับทุกยอดไลค์ยอด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆและสำหรับใครที่อยากเลี้ยงกาแฟพวกเรานะครับก็สามารถกดจอยช่อง Membership ของเราได้ในช่อง Membership นะครับก็จะมีเนื้อหาสุด Special เทคนิคการ Seeking Bullet Stock ค้นคว้าหาหุ้นดาวเด่นประจำสัปดาห์และอีกอย่างหนึ่งก็จะมีในส่วนของการอัปเดตแนวรับต้านที่เกี่ยวกับ Index ดัชนีต่างๆจาก เอ ไอ จาก Homely Software จะสรุปให้ในช่อง Membership นะครับก็สามารถมาตามดูได้และพบกันนะครับ
ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาอธิบายความหมายของคำว่า dividend snowball กันนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นลูกบอลหิมะปันผลนะคะ ซึ่งก็เป็นแนวคิดที่อธิบายเกี่ยวกับการเติบโตแบบทบต้นของรายได้นะคะ จากเงินปันผลในระยะยาว ซึ่งเขาเนี่ยจะเปรียบเทียบก็คือเหมือนเป็นลูกหิมะที่กลิ้งลงมาจากภูเขาสูงๆนะคะ จากตอนแรกเนี่ยเป็นลูกที่เล็กๆนะคะ ยิ่งกลิ้งลงมาไกลเท่าไหร่นะคะ ลูกเขาจะเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วก็นี่แหละก็จะเป็นความหมายนะคะ ก็คือเป็นแนวคิดของเขา ก็คือการนำปันผลที่ได้เนี่ยนะคะ กลับมา reinvest นะคะ หรือว่ามาลงทุนซ้ำอีกนะคะ ทำให้เกิดการเติบโตของพอร์ตไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะมีหลักการของ dividend snowball อยู่ สี่ ข้อค่ะ ข้อแรกเลยนะคะก็คือการลงทุนหุ้นที่จ่ายปันผลค่ะ อันนี้นะคะก็ง่ายๆก็คือเราจะไปเริ่มต้นหาหุ้นที่เขาจ่ายปันผลนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ได้นำตัวอย่างหุ้นที่จ่ายปันผลมาอยู่ สาม ตัวเลยนะคะ ตัวแรกเนี่ยก็คือตัว เค โอ นะคะ หรือว่า Coca-Cola นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาเนี่ยจะให้ปันผลอยู่ที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเรามาวิเคราะห์กราฟตอนนี้เนี่ยเขาก็ทำการย่อตัวมาค่อนข้างที่จะแรงมากเหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ประกอบกับไม่ได้มีรายใหญ่ด้วยเงินทุนก็ยังไม่ได้มีเงินทุนเข้า แปลว่าในระยะสั้นตรงนี้เนี่ยเขาก็ยังไม่ได้มีแนวโน้มที่จะกลับตัวนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าใครที่จะอยากเข้าซื้อนะคะ นอกจากจะดูทั้งปันผลแล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะดูกราฟไปด้วยนะคะ ก็คือเราเนี่ยอยากจะให้มันไปแบบควบคู่กันนะคะ ไม่ใช่ว่าได้ปันผลก็จริงแต่ว่าราคาหุ้นเนี่ยตกลงตกลงเรื่อยๆเลย ส่วนต่างของราคาตรงนี้เนี่ยเราขาดทุนแต่เราไปรับในส่วนของปันผลแทน อันนั้นก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ ตรงนี้ก็ให้เราดูด้วยว่าถ้ากราฟนะคะเขาดีเราอาจจะไปเก็บเข้านะคะ นอกจากจะได้ปันผลแล้วก็ยังได้ส่วนต่างราคาไปด้วยเลยสำหรับตัวนี้ค่ะ ตัวที่สองนะคะ หุ้นปันผลก็คือ เจ แอนด์ เจ นะคะ ก็คือ Johnson and Johnson ตัวนี้เนี่ยให้ปันผลอยู่ที่ สามจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้เหมือนกันเลยตอนนี้นะคะ เขาเนี่ยก็ได้ทำการพักตัวลงมา ถ้าใครที่อยากรอรับเนี่ยก็อาจจะไปรอที่แนวรับด้านล่างนะคะ ตรงนี้มีแนวรับ ซี ดี อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดสาม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีรายใหญ่และเงินทุนก็ยังไม่ได้เข้าเหมือนกัน เราอาจจะรอจังหวะก่อนนะคะ ซึ่งใครที่มีมีอยู่เนี่ยอยากรอถัวเฉลี่ยเนี่ยก็อาจจะไปรอรับที่แนวรับก็ได้เหมือนกันนะคะสำหรับ เจ เอ็น เจ หรือว่าหุ้นปันผลอีกหนึ่งตัวนะคะ อย่างเช่นตัว พี จี ตัวนี้ก็จะให้ปันผลอยู่ที่ สอง จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตรงนี้นะคะเขาก็ติดแนวต้านที่ค่อนข้างเยอะนะคะ เราอาจจะไปหาจุดเข้าซื้อหรือว่าจุดรับนะคะ อีกทีหนึ่งนะคะ ตอนที่มีสัญญาณในระยะสั้นหรือว่าพลังงานเพิ่มขึ้นนะคะ แบบนั้นเนี่ยเราก็ค่อยไปเก็บกันได้นะคะ นี่ก็ยังอยู่ในหลักการแรกอยู่ก็คือ หนึ่ง เราจะต้องหาหุ้นที่มีปันผลหรือว่ามีการจ่ายปันผลนั่นเอง หลักการที่สองนะคะ การนำปันผลที่ได้รับเนี่ยกลับมาลงทุนต่อหรือว่า reinvest นั่นเอง ตรงนี้นะคะ คือปกติเนี่ยบางคนนะคะที่เล่นหุ้นปันผลเนี่ยก็ได้รับปันผลออกมาก็จะเอาปันผลเนี่ยไปใช้นะคะ แต่ว่าหลักการของ Snowball ตรงนี้เนี่ยหลังจากที่เราได้ปันผลแล้วเนี่ยเราก็เอาปันผลเนี่ยกลับไปลงทุนต่ออีกนะคะ กลับไปลงทุนต่อให้พอร์ตเราเนี่ยมีการเติบโตเพิ่มขึ้นนะคะ ต้นทุนของหุ้นเนี่ยก็มีการเพิ่มมากขึ้นนะคะ แบบนี้เนี่ยมันก็จะมีการเติบโตของพอร์ตเรื่อยๆนะคะ ตามหลักการของ Snowball เลยอ่ะอย่างเช่นตัวอย่างนะคะ เป็นการออมเงินนะคะ ง่ายๆเลยใน สิบ ปีนะคะ อย่างเช่นปีแรกเนี่ยเราออมเงินตั้งต้นไปที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เราก็ได้ดอกเบี้ยมา สามร้อยสิบสอง บาท เพราะฉะนั้นตอนนี้เงินสะสมเราจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อยสิบสอง บาทนะคะ และปีถัดไปปีที่สองเนี่ยนะคะ เราก็เอา สามร้อยสิบสอง บาทเนี่ยลงไปลงทุนเพิ่มจาก หนึ่งหมื่น ก็เป็น หนึ่งหมื่นสามร้อยสิบสอง เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยนะคะ จากที่เราได้ สามร้อยสิบสอง เนี่ย เราก็จะได้ สามร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะคะ แล้วเงินออมสะสมเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นหกร้อยสามสิบสาม แบบนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ นำดอกเบี้ยหรือว่าปันผลที่เราได้เนี่ยไป reinvest นะคะ ไปลงทุนต่อเพิ่มทบต้นทบต้นไปเรื่อยๆ แบบนี้เห็นไหมคะว่าจากเงินต้นของเรานะคะ หนึ่งหมื่น บาท ปัจจุบันนะคะ ล่าสุดอ่าสิบ ปีนะคะ สมมติว่า สิบ ปีตรงนี้เนี่ยมีเราจะมีเงินออมสะสมเพิ่มขึ้นมานะคะ จาก หนึ่งหมื่น มาเป็น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบหก บาท อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะ ที่ให้ทุกคนเนี่ยมองภาพออกง่ายๆว่าการนำดอกเบี้ยมาทบต้นเนี่ยมันก็จะทำให้พอร์ตเนี่ยเติบโตขึ้นต่อไปนะคะ หลักการข้อที่สามก็คือการเติบโตแบบทบต้นนั่นเอง ซึ่งการเติบโตแบบทบต้นนะคะ ก็คือจำนวนหุ้นเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแล้วจากตอนแรกเนี่ยเรามีหนึ่งร้อยแล้วพอเราเอาอ่าปันผลเนี่ยเอามารีเพิ่มนะคะ มาลงทุนต่ออีกจากหนึ่งร้อยก็อาจจะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบคือเพิ่มขึ้นนะคะจำนวนหุ้นเพิ่มขึ้นทำให้เงินปันผลที่เราจะได้เนี่ยมันก็ต้องเพิ่มขึ้นตามถูกไหมคะ ซึ่งถ้าเราทำแบบนี้แบบต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆเนี่ยจะทำให้เงินปันผลที่เราได้เนี่ยจะทวีคูณในระยะยาวนะคะ ยิ่งเราเนี่ยลงทุนในระยะยาวมากเท่าไหร่ เงินตรงนี้นะคะ ทั้งต้นทุนทั้งปันผลทั้งจำนวนหุ้นของเราเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นค่ะทำให้พอร์ตเนี่ยสามารถเติบโตขึ้นได้เรื่อยๆเลยค่ะอ่าอันนี้นะคะเป็นตัวอย่างนะคะ สมมติว่าเรานะคะลงทุนแบบไม่ได้เอามา reinvest นะคะ มันจะเป็นแบบสีดำแบบนี้เลยนะคะ ก็คือแบบนี้ แต่ถ้าเราเนี่ยมีการเอามา reinvest นะคะ หรือว่าเอามาลงทุนทบต้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เห็นไหมคะว่าการเติบโตเนี่ยในระยะยาวเนี่ยนะคะ นี่เลยลูกศรสีเขียวชี้พุ่งขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็คือเราเนี่ยจะเติบโตเพิ่มมากขึ้น อย่างเช่นถ้าใครนะคะ อยากจะเอาไปคำนวณนะคะ ก็มีเครื่องคิดเลขดอกเบี้ยทบต้นเหมือนกันสามารถไป search ใน Google ได้เลยนะคะ อย่างเช่นตรงนี้เงินต้นนะคะ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ผลตอบแทนรายปีเนี่ยอยู่ที่ สามจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แล้วระยะการลงทุนเนี่ยระยะเวลาเนี่ยอยู่ที่ สิบ ปีนะคะ จากเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยก็จะสะสมมานะคะ เรื่อยๆนะคะ เป็น หนึ่งหมื่ มื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบหก บาทแบบนี้เลยค่ะ ก็คือมีการเติบโตขึ้น ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อดีของ Snowball ก็คืออัตราการเติบโตของเงินปันผลค่ะ ซึ่งอัตราการเติบโตของเงินปันผลนะคะ หรือว่า dividend growth rate นะคะ มีมากเนี่ย แปลว่ามันยิ่งดีนะคะ ตรงนี้ ซึ่ง dividend growth rate เนี่ย เราเนี่ยก็เคยพูดกันไปแล้วนะคะ และคลิปต่างๆนะคะ คลิปอาจารย์ออยเนี่ยก็เคยอธิบายไปแล้วเนาะ ซึ่ง dividend growth rate เนี่ย เราควรจะดูที่ในระยะเวลาตั้งแต่ ห้าถึงสิบ ปีย้อนหลังไปเลยนะคะ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ควรจะเป็นนะคะ ในช่วง ห้าถึงสิบ ปีเนี่ย ก็ควรที่จะอยู่ในระหว่าง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ อันนี้เป็นเฉลี่ยเนาะของ dividend growth rate นะคะ ถ้าเผื่อว่าหุ้นตัวไหนที่เราเข้าไปเนี่ยเราจ่ายปันผลนะคะ มี dividend growth rate เนี่ยอยู่ในระหว่าง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยนะ แบบนี้ก็จะถือว่าดีค่ะ อย่างเช่นเรามาดูตัว Coca-Cola นะคะ หรือว่าตัว เค โอ นะคะ โค้กของเราที่เรารู้จักกันนั่นเอง ซึ่งตรงนี้นะคะ เขาเนี่ยมีการจ่ายปันผลมาแล้วถึง หกสิบสาม ปีนะคะ เขามีการจ่ายต่อเนื่องมากๆเลย ซึ่งถ้าเราดูนะคะว่ามันจะมีจากสีฟ้าอ่อนนะคะ แล้วก็ไปสีน้ำเงินถูกไหมคะ สีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นการที่เราเนี่ยได้รับปันผลอย่างสม่ำเสมอมาเรื่อยๆ แต่แต่ว่าถ้าเราเนี่ยนำปันผลที่ได้นะคะ มา reinvest นะคะ หรือว่ามาลงทุนทบต้นเพิ่ม ผลตอบแทนของเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเป็นเหมือนสีน้ำเงินเลยนะคะ ก็จะเพิ่มขึ้นสูงกว่าการที่เราเนี่ยรับแต่ปันผลมาอย่างเดียวและไม่ได้ไปลงทุนเพิ่มนะคะ ตรงนี้สามารถมองมองภาพได้ง่ายๆจากกราฟตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งตัว Coca-Cola นะคะ เขามี dividend yield เนี่ยอยู่ที่ สามจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ เขาเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าให้ปันผลเนี่ยมาค่อนข้างที่จะยาวนานมากเลย หกสิบสาม ปีแล้วนะคะ และนี่นะคะก็เป็น สี่ ข้อดีนะคะของการลงทุนแบบทบต้นนะคะ หรือว่าแบบ snowball แต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่าการลงทุนทุกแบบเลยนะคะ เขาก็มีข้อดีแล้วก็ข้อที่ควรระวังนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยออมก็ได้บอกข้อดีไปแล้วนะคะ สี่ ข้อ ต่อไปเนี่ยเราจะมาพูดถึงข้อที่ควรระวังของการลงทุนแบบ snowball กันบ้าง อย่างที่สำคัญมากๆเลยนะคะ อย่างแรกที่นักลงทุนทุกคนจะต้องคิดเลยนั่นก็คือเงินเฟ้อค่ะ ซึ่งลองมาดูตรงนี้กันนะคะว่าเงินเฟ้อนะคะ สมมติว่าวันนี้เนี่ยเรานะคะลงทุนใช่ไหมคือ หนึ่งพัน ดอลลาร์ต่อเดือนนะคะอ่ะและอีก สิบ ปีข้างหน้า ถ้าเรามาคิดเงินเฟ้อเนี่ย สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยออมจะลองคิดเงินเฟ้ออยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ สิบ ปีข้างหน้าคิดเงินเฟ้อ สี่เปอร์เซ็นต์ จากวันนี้เนี่ยที่เรามีกำลังการลงทุน หนึ่งพัน ดอลลาร์ต่อเดือนเนี่ย มันก็จะกลายเป็นมากขึ้นนะคะ ก็คือเป็น สองพันเก้าร้อยหกสิบจุดสี่เก้า ดอลลาร์ต่อเดือนนะคะ อ่ะ แล้วถ้าลองอธิบายให้มองภาพง่ายๆนะคะ สมมุติวันนี้นะคะ หนึ่งพัน ดอลลาร์เนี่ย เราสามารถซื้อ อ่า โทรศัพท์ได้หนึ่งเครื่อง แต่ว่าอีก สิบ ปีข้างหน้าเนี่ย การที่เราจะซื้อโทรศัพท์ได้หนึ่งเครื่องเนี่ย เราจะต้องมีถึง สองพันเก้าร้อยหกสิบจุดสี่เก้า ดอลลาร์ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นผลมาจากเงินเฟ้อนั่นเอง เพราะฉะนั้นทุกการลงทุนเนี่ยก็จะมีในเรื่องของเงินเฟ้อนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อควรระวังอีกหนึ่งข้อเลย เราได้ดูเงินเฟ้อกันไปแล้ว ต่อไปเราลองมาดูกันว่าตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะ หนึ่งร้อย ปีที่ผ่านมานะคะ สมมุตินะ สมมุติว่า หนึ่งร้อย ปีที่ผ่านมาเลย เราเนี่ยมีกำลังลงทุนอยู่ที่ หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะคะ ตรงนี้พอ หนึ่งร้อย ปีที่ หนึ่งร้อย ปีมาเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้คิดเงินเฟ้อ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรานะจาก หนึ่งร้อย ดอลลาร์เนี่ย ร้อย ปีนะ เราจะมี มาเป็น หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหกสิบเอ็ด ดอลลาร์ อ่า เยอะมากๆเลยถูกไหมคะ หนึ่งร้อย ปี อันนี้เนี่ยคือให้ลูกให้หลานถือต่อนะคะ คนเราอาจจะไม่ได้มีอายุยืนขนาดนั้นเนาะ แต่พูดถึงว่า หนึ่งร้อย ปีเนี่ยจาก หนึ่งร้อย ดอลลาร์ มาเป็น หนึ่ง ล้านกว่าดอลลาร์เลย โดยไม่หักเงินเฟ้อ แต่ว่าถ้าเรามาหักเงินเฟ้อกันบ้างล่ะ เมื่อกี้เนี่ยจาก หนึ่งร้อย ดอลลาร์ไป หนึ่ง ล้านดอลลาร์ถูกไหมคะ แต่ว่าถ้าเรานะคะมาคิดแบบเงินเฟ้อ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยจาก หนึ่งร้อย ดอลลาร์ในวันนั้น ถ้ามารวมเงินเฟ้อแล้วเนี่ยก็จะเหลืออยู่แค่ แปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ดอลลาร์ค่ะ และนี่แหละก็เป็นข้อที่ควรระวังอีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของเงินเฟ้อค่ะ เห็นไหมคะที่พูดมาข้างต้นเนี่ยเรานะคะก็เลยจะต้องหาหุ้นที่จ่ายปันผลแบบเติบโตเรื่อยๆแบบต่อเนื่องนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือก ข้อที่ควรระวังอีกหนึ่งข้อนะคะ นอกจากเงินเฟ้อนั่นก็คือภาษีหรือว่าค่าธรรมเนียมนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าใครนะคะที่ได้ลงทุนในหุ้นต่างประเทศเนี่ยก็ต้องอาจจะรู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าเขาจะมีในเรื่องของภาษีด้วยนะคะ ซึ่งภาษีค่าธรรมเนียมนะคะ หรือว่า expense ratio นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คือภาษีเงินปันผลเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าใครนะคะที่เป็นสายลงทุนหุ้นปันผลเนี่ยก็อยากที่จะให้ไปลองคำนวณถึงในเรื่องของเงินเฟ้อแล้วก็ในเรื่องของภาษีค่าธรรมเนียมกันดูนะคะ ว่าเราเนี่ยลงทุนแบบไหนนะคะ ที่เรารู้สึกชอบนะคะ หรือว่า มีข้อควรระวังอะไรบ้าง ตรงนี้นะคะก็บอกอีกว่าเงินปันผลเนี่ยไม่ใช่เงินฟรีนะคะ แล้วก็ไม่ใช่เงินที่ได้อย่างแน่นอน อ่า ทำไมถึงบอกว่าไม่ใช่เงินที่ได้อย่างแน่นอน เงินที่ได้อย่างแน่นอนคืออะไร ก็อย่างเช่นเงินเดือนถูกไหมคะ เราทำงานเนี่ยเราก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเดือนนี้เนี่ยเราจะต้องได้เงินเดือน เดือนต่อไปเราก็ต้องได้เงินเดือนไปเรื่อยๆถูกไหมคะ ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะขึ้นอยู่กับนโยบายของบริษัทนั้นๆนะคะ ว่าเขาจะมีการปรับเพิ่มหรือว่าลดยังไงบ้างนะ ตรงนี้นะคะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะลองไปศึกษาในหุ้นตัวที่เพื่อนๆเนี่ยทำการเลือกดูนะคะ ว่าเขานะคะมีโอกาสเติบโตในระยะยาวยังไงบ้าง แล้วก็เป็นแบบที่เราชอบหรือเปล่านะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ เราลองมาดูตัวนี้นะคะ เราได้รู้กันไปแล้วนะคะ ว่าการลงทุนแบบ Snowball เนี่ยมีข้อดีแล้วก็ข้อควรระวังอะไรบ้าง แต่ว่าถ้าทุกคนมาลองดูตรงนี้นะคะ คือ Stock Total Return นะคะ ของทั้ง ห้า ตัวนะคะ มี เอส พี วาย เค โอ เจ เอ็น เจ จี อี และ เอส ดี วาย นะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเรามาดูผลตอบแทนนะคะ ย้อนหลัง ยี่สิบ ปี เราจะเห็นได้เลยว่าสีฟ้านะคะ หรือว่าตัว เอส พี วาย หรือว่าตัวของดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะ ตัวนี้นะคะ เขาก็ขึ้นสูงที่สุดเลยนะคะ ใน ห้า ตัวนี้เนี่ยเขาชนะทุกตัวเลย แต่ว่าตัว เอส พี วาย เนี่ยก็เขานะคะไม่ได้เป็นหุ้นปันผลนะ เขาเป็นหุ้นเติบโตนะคะ เพราะฉะนั้นนี่แหละนะคะ เราก็ต้องดูนะว่าเราเนี่ยชอบหุ้นที่มีการเติบโตนะคะ หรือว่าชอบหุ้นที่เป็นปันผล หรือว่าเราเนี่ยอาจจะแบ่งแบ่งพอร์ตนะคะ สามารถไปลงทุนได้ในหลายๆแบบนะคะ ที่เราถนัดนะคะ ตรงนี้ก็สามารถนำข้อมูลนะคะ ไปประกอบการพิจารณาได้นะคะ ว่าหุ้นปันผลเนี่ยเขามีข้อดียังไงนะคะ เขามีข้อควรระวังยังไง และสำหรับหุ้นเติบโตบ้าง นะคะ ในระยะยาวเติบโตเนี่ยเขามีข้อดีแล้วก็ข้อควรระวังอะไรบ้าง และสุดท้ายนะคะ ออมก็ต้องขอฝากเกร็ดความรู้สำหรับสายลงทุนแบบหุ้นปันผลนะคะ ว่าระยะเวลาบวกผลตอบแทนบวกจำนวนเงินเนี่ยทั้งสามตัวนี้ก็สามารถเอาชนะเงินเฟ้อได้ค่ะ โดยที่เราจะต้องเลือกสินทรัพย์ที่มีผลตอบแทนเฉลี่ยสูงกว่าค่าเงินเฟ้อนะคะ หรือว่าลงทุนอย่างต่อเนื่องนะคะ ให้เวลากับดอกเบี้ยทบต้นนะคะ ก็คือในระยะยาว และมีการกระจายความเสี่ยงเพื่อลดผลกระทบจากความผันผวนของตลาดด้วยนะคะ ทั้งสามข้อนี้นะคะ ก็อาจจะสามารถเอาชนะเงินเฟ้อได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการลงทุนแบบทบต้นนะคะ Reinvest สามารถทำให้พอร์ตเติบโตได้ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการลงทุนแบบทบต้นนะคะ การลงทุนแบบ Snowball สามารถทำให้พอร์ตของเราเนี่ยเติบโตไปได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีหุ้นที่ให้ทั้งปันผลสูงด้วย และก็กราฟสวยด้วย สามารถพิมพ์ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ออมต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย